อ้าวแม่นาง เป็นอะไรไปไหม
สุมายาจึงถูกผลักตกจากเหว มังสีจะติดตามหาราชบุตรจันทิมาเขาเห็นเหตุการณ์จึงรับร่างเอาไว้เหตุการณ์จะเป็นไปเช่นใดผมได้ชมการแสดงต่อไปครับ
โอ้โหหนักก็หนักด้วยไม่รู้ว่าหนักตรงไหนกันแน่ ผมยืนประคอง สอดแขน เหล่านี้ ก็แสน สงสัย อยากรู้แม่คุณเมียใคร บ้านช่องอยู่ไหน ละโอนา ผมเพ่งพินิจขอดูใบหน้า ฮะ องค์ราชบุตร ให้ตายสิ นี่ไม่ใช่ราชบุตรจันทิมา ราชบุตรเป็นทิมานะเป็นราชโอรสแต่เธอเป็นหญิง
ใบหน้าราชบุตรจันทิมากับ
แต่หน้าตาทำไมถึงละมิดละไม้คล้ายกันจริง
หญิงคนนี้ละมาคล้ายกันเขาจะทำประการใดพบและชมการแสดงครับ
ผมเพ่งพินิจ ดูใบหน้า เหมือนจันทิมา ดังไม้ จะพากลับวัง น้อยไว้กราบทูลทรงชัยไม่ช้า ผมว่าเอาอย่างนี้ ดีแน่ จะพา เธอไปแก้ ให้เกลี้ยง เปลี่ยนให้จะนอ เพราะสำเนียง อีกทางชื่อเสียง ภาษา จะพาเธอไปเชิดแต่งตัวเป็นชายเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ จันทิมา ดีแล้ว นี่มาเจอผู้หญิงคนนี้ มันเป็นโอกาสของเรา เราไม่เจอองค์ราชบุตรจันทิมา เราจะขอร้องผู้หญิงคนนี้เพราะเราช่วยเหลือชีวิตเขาไว้ให้เขาแต่งตัวเป็นชายให้เป็นราชบุตรจันทิมาแทนซะ
เนื่องจากมังสีจะ เขาไม่สามารถตามหาราชบุตรจันทิมาได้